วิบากกรรมใดที่คุณกำลังจะหลุดพ้น มาเช็คกันดูนะคะ อัศวินเหรียญค่ะ The Lover ค่ะ 9 ดาบนะคะ 2 ดาบค่ะ ตามด้วย 5 เหรียญนะคะ สำหรับหน้าไพ่ที่ขึ้นในวันนี้นะคะ จะมี2เรื่อง เรื่องแรกเป็นวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การเงินที่ติดขัดเป็นหนี้เป็นสินหรือถูกหลอกถูกโกง คุณจะพบทางออกนะคะ อาจจะมีคนมาช่วยเหลือคุณ สถานการณ์ด้านการเงินคุณจะดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่2เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ เกิดความลังเลนะคะ ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่อยากตัดสินใจในเรื่องความรัก ส่งผลให้คุณเกิดความเครียด ความคิดฟุ้งซ่าน วนเวียนอยู่ในหัวตลอดเลย ถึงขั้นนอนไม่หลับหรือว่าส่งผลต่อสุขภาพนะคะ ถ้าคุณจะได้ไปต่อกับคนนี้ มันจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้คุณ ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน มีการให้อภัยให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคู่กรรม ก็จะถึงเวลาที่คุณชดใช้ หมดวาระแล้ว ก็จะมีการแยกทางกันนะคะ